สวัสดีครับ สวัสดีครับพี่ๆทุกท่านนะครับนะวันนี้มาลุยกันพี่อัปเดต อี พี ที่สองนะครับสำหรับนะวันนี้ก็เอารายการเด็ดๆสวยๆมานะครับ มาแบ่งปันคัดมาให้พี่ๆนะครับ องค์ละสามร้อยห้าสิบบาท จับคู่ห้าร้อยห้าสิบบาทนะฮะเฉพาะ อี พี นี้เท่านั้นนะพี่นะ ของน้องนะครับจะเป็นรายการนำฤกษ์นะครับ จะเป็นกล่องน้ำเงินนะพี่นะกับรุ่นสามพุทธาคมหรือ รุ่นหนุมานแผงฤทธิ์นะพี่นะสร้างโอโบสถ์มหาอุดนะครับ นี่ครับก็จะมีเขียนยันอักขระโดยหลวงปู่มหาศิลาพระอาจารย์ต้อมพระอาจารย์สุริยันนะครับนี่ตรงนี้ตรงนี้แล้วก็ตรงด้านบนนะครับ วันนี้นะครับนะของเราเป็นรายการนำฤกษ์จะเป็นกล่องน้ำเงินนะครับนะส่วนพี่ๆถ้าบูชาเป็นกล่องแดงจะเป็นลังธรรมดานะครับจะเป็นอองค์ธรรมดานะ เดี๋ยวนี้ครับเรามารับชมรายการแรกกันเลยพี่ชายนะครับชอบถูกใจรายการไหนสามารถติดต่อได้ที่ ไอ ดี ไลน์ และเบอร์โทรได้เลยนะครับ นะฮะราคาจะราคาเดียวกันทั้งหมดนะครับทั้งหมดเลยองค์ละสามร้อยห้าสิบบาทนะครับจับคู่ผมให้ห้าร้อยห้าสิบบาทพิเศษเฉพาะ อี พี นี้เท่านั้นครับ ราคาจองอยู่ที่สองร้อยหกสิบบาทได้นะพี่นะรุ่นนี้เฉพาะราคาจองหน้าสองห้าเก้าหรือสองเจ็ดเก้านี่เนี่ยพี่นะครับน้องเปิดเท่าทุนเลยนะแทบจะเปิดเท่าทุนเลยพี่ชายนะครับ มารายการแรกพี่ชายรายการที่หนึ่งฮะถามว่าน้องได้อะไรนะฮะน้องบอกเลยว่าน้องทุดถัวจากรายการด้านบนพี่ชายนะครับนะ นี่ก็อาจจะได้บ้างนะฮะหลักสิบนะครับรายการนี้เปิดมาครับเป็นพญาพลาลีนะฮะหลังดำฝังตะกรุดทองแดงหงดอกฝังจีวรสามพุทธาคมสายสิญจน์หมุดณปิดทองข้าวหลามตัดนะครับนะฮะจะมาเป็นรายการเดียวกันทั้งหมดนะผมมีมาให้เกือบสิบองค์เลยพี่สำหรับรายการนี้นะครับเดี๋ยวมารับชมไปพร้อมๆกันนี่ องค์แรกครับนะเลข code number หมายเลขแปดเลขรวยพี่นะครับเลข code number หมายเลขแปดเลขรวยฮะ นะเพื่ออ่า เพื่อนั่นเนาะพี่เนาะผมขออ่าเลขเลขรวยจะเป็นอีกราคาหนึ่งนะครับนะเพื่อไม่ให้แย่งกันเนาะองค์นี้ผมขอที่สี่ร้อยบาทนะครับสำหรับเลขแปดเลขรวยครับ รายการที่สองมาลุยกันต่อฮะอันนี้ครับเป็นรายการเดียวทั้งหมดนะผมมีมาให้พี่ๆประมาณ เจ็ดแปด องค์เลยรายการนี้เปิดออกมาเป็นรายการที่สองนะจะเปลี่ยนแค่สีด้านหลังนะครับองค์นี้องค์ที่สองนะครับเลข code number หมายเลขสองนะครับองค์นี้แบ่งปันราคาเดิมพี่สามร้อยห้าสิบบาททุกองค์นะครับนะองค์ไหนเลขสวยที่ผมจะบอกราคาทีนะเดี๋ยวผมจะไล่รันเลยนะ ต่อมารายการที่สามเนี่ยหลังนี่ฮะเลข code number หมายเลขสองเหมือนกันพี่นะครับเลข code number หมายเลขสองเหมือนกันครับเนี่ยองค์นี้ราคาปกติเลยสามร้อยห้าสิบบาทรายการนำฤกษ์นะครับนี่สวยๆ รายการที่สี่ครับนี่รายการที่สี่จะมีฝังเพชรด้วยนะฝังเพชรฝังพลอยด้วยเลข code number หมายเลขสองเจ็ดครับเลข code number หมายเลขสองเจ็ดนะครับรายการนี้คือรายการที่สี่ครับพี่ชาย รายการที่ห้าจะเลข code number นะครับนะเดี๋ยวน้องส่องให้นะครับรายการที่ห้าเลข code number หมายเลขเก้า นะครับเลข code number องค์นี้หมายเลขเก้าพี่นำฤกษ์พิเศษฮะรายการที่เลขเก้าขอที่สี่ร้อยบาทนะครับรายการที่นี้รายการที่ห้าเป็นเลข code number หมายเลขเก้าขอที่สี่ร้อยบาทครับ ต่อมารายการที่หกครับนะฮะ นี่ฮะลองเลือกชมดูนะรายการที่หกเลข code number สองสามฮะรายการที่หกเลข code number หมายเลขสองสามครับนะดูให้ชอบดูให้ถูกใจนะพี่ๆนะนี่ฮะ เลือกได้เลยนะครับ ต่อมารายการที่เจ็ดครับรายการที่เจ็ดเลข code number หมายเลขสองฮะรายการที่เจ็ดเลข code number หมายเลขสองครับนะโอ้โหดูแต่ละองค์พี่เลข code number เดียวกันทั้งนั้นเลยนะครับสวยๆเลย นะครับจะต่างกันแค่ตรงเอ่อโค้ดต่างแค่ตรงจีวรนะฝั่งนู้นฝั่งพลอยเปลี่ยนด้านหลังนะครับ นี่ฮะ รายการที่เจ็ดครับนะเลข code number หมายเลขสองรองแม่ทัพครับนะมีแต่เลขสวยๆกันเลยพี่เนาะ ต่อมาครับพี่ชายนะครับรายการถัดไปเลข code number หมายเลขสี่ศูนย์ฮะรายการที่แปดเลข code number หมายเลขสี่ศูนย์ฮะ นี่ฮะ รายการที่แปดนะครับ ต่อมาครับพี่ชายรายการถัดไปจะเป็นรายการที่เก้านะฮะ รายการถัดไปจะเป็นรายการที่เก้านะครับ รายการที่เก้านี่รายการที่เก้าจะมาเป็นรายการแบบนี้ นะครับ เดี๋ยวผมแกะดูรายการแป๊บรายการที่เก้าเป็นเนื้อมวลสารนะฮะดำคลัมพีนะครับโบราณหมุดนะหน้าแผ่นทองแดงข้าวหลามตัดจีวรสถินตะกรุดสี่ดอกครับนี่มีมาสององค์พี่นะครับรายการนี้มีมาสององค์สำหรับรายการที่เก้ากับสิบฮะ นี่ฮะ รายการที่เก้าเลข code number หมายเลขสิบสองรายการที่สิบเลข code number หมายเลขสามสิบหกฮะ นี่ฮะลองเลือกดูพี่นะ ส่งสามร้อยห้าสิบบาทนะครับสามร้อยห้าสิบบาทจับคู่ได้นะครับจับคู่ได้นี่ฮะคู่ละห้าร้อยห้าสิบพี่ใหญ่นี่ฮะ นี่ถ้ารับสองคู่เอาไปพันเดียวถ้ารับสองคู่เอาไปพันเดียวพี่ชายจัดให้นะครับ นี่นะรายการที่เก้าสิบ ต่อมาครับรายการที่สิบเอ็ดกับสิบสองนี่ฮะสิบเอ็ดกับสิบสองก็จะเป็นตะกรุดอาเป็นแผ่นเงินนะครับสิบเอ็ดกับสิบสองจะเป็นแผ่นเงินนะฮะรายการที่สิบเอ็ดจะเป็นเลข code number สิบเอ็ดรายการที่สิบสองจะเป็นเลข code number สามสิบห้าหรือเปล่า นะครับผมส่องให้ นะ สามสิบเก้า สามสิบเอ็ดเหรออ่าสามสิบเอ็ดนะฮะ นี่ฮะ รายการที่สิบเอ็ดกับสิบสองนะครับ นี่ฮะลองเลือกชมดูนะครับ ต่อมารายการที่สามนะครับเป็นอ่าปิดทองมีองค์เดียวเองฮะรายการที่เลข code number หมายเลขสี่ฮะ นี่ฮะรายการนี้เอาไปครับพี่ชายนะครับรายการที่สิบสาม ต่อมารายการที่สิบสี่จะเป็นคลุกว่านนะครับคลุกว่าน นะปิดทองด้านหลังเลข code number หมายเลขสี่สิบสี่ฮะรายการนี้คลุกว่านนะครับ ต่อมารายการที่สิบห้านี่ฮะสิบห้าจะปิดแผ่นทองด้านหน้าเลข code number สี่สิบเก้านี่ฮะ นี่ฮะรายการที่สิบห้า ต่อมาครับรายการที่สิบหก สิบเจ็ด สิบแปดฮะ สิบหก สิบเจ็ด สิบแปด สิบเก้านี่ฮะสิบหก สิบเจ็ด สิบแปด สิบเก้า นี่ฮะลองเลือกดูนะเดี๋ยวนะ แป๊บนะครับ นี่ฮะสิบหก สิบเจ็ด สิบแปด สิบเก้านี่ จะไปมาเป็นเนื้อเดียวกันเลยเดี๋ยวผมอ่านเนื้อให้ นะจะเป็นรายการมนต์พญานินราชนะครับ ฝังตะกรุดหกดอกฝังพุทธาคมนี่ นี่ฮะ รายการที่สิบหกเลข code number หมายเลขสี่สิบสองครับรายการที่สิบหก รายการที่สิบเจ็ดจะเลข code number หมายเลขสามฮะ รายการที่สิบแปดจะเลข code number หมายเลขยี่สิบฮะ รายการที่สิบเก้าจะเลข code number หมายเลขสามสิบสองครับนี่ฮะมีสี่องค์นะพี่นะ รายการนี้มีสี่องค์รายการที่สิบหก สิบเจ็ด สิบแปด สิบเก้าฮะสวยๆพี่ชายนะครับนะเลือกเก็บได้เลยนะครับองค์ละสามร้อยห้าสิบบาทเท่านั้นยกคู่ห้าร้อยห้าสิบพี่ชายนะครับ ต่อมาครับรายการที่ยี่สิบกับยี่สิบเอ็ดนะฮะ ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสองแล้วกันนี่ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสองเอายี่สิบ ยี่สิบเอ็ดก่อน ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ดครับนี่ฮะ รายการนี้เป็นตะกรุดทองแดงนะครับเลข code number หมายเลข นะ เลข code number หมายเลขสี่สิบ สี่สิบเจ็ดหรือสี่สิบสามเนี่ยพี่นะ รายการยี่สิบนะครับส่วนรายการยี่สิบเอ็ดนะครับเลข code number สี่ศูนย์ฮะนี่ฮะ ลองเลือกดูพี่ชายนะครับรายการยี่สิบถึงยี่สิบเอ็ดนะครับองค์ละสามร้อยห้าสิบบาทจับคู่ห้าร้อยห้าสิบบาทนะครับ ต่อมาครับพี่ชายรายการถัดไปนะครับจะเป็นรายการนี้ รายการนี้นะครับพลอยหลุดไปหน่อยนึงพลอยหลุดไปหน่อยนึงนะผมเปิดแบบปันตรงนี้ผมขอที่สองร้อยพอเลข code number เลขยี่สิบห้าครับนะผมขอสองร้อยบาทพอพี่ชายรายการยี่สิบสองนะครับ ต่อไปผมขอนำเสนอรายการอ่ายี่สิบสาม ยี่สิบสี่ ยี่สิบห้าหน่อยนะแต่เป็นตะกรุดเงินนะพี่องค์นี้ขอสี่ร้อยคู่เจ็ดร้อยนะครับขอสี่ร้อยคู่เจ็ดร้อยพี่นะครับเหลือแค่นี้ละเหลือสามองค์เลยกับรายการพิเศษตะกรุดเงินแท้หกดอกฮะ นะชุดนี้ผมขออ่าจะจะเอาแยกแยก อี พี แล้วแต่เหลือสามองค์ขอแจมใน อี พี นี้สักหน่อยนะองค์นี้องค์ละสี่ร้อยบาทพี่ชายนะครับนะองค์ละสี่ร้อยบาทนะครับแต่แป๊บนึงนะองค์ละสี่ร้อยบาทนะครับนะคู่เจ็ดร้อยพี่ชายตะกรุดเงินแท้เลข code number สามสิบสองกับเลข code number สี่สิบเจ็ดครับ รายการที่ยี่สิบสามกับยี่สิบสี่นะพี่นะนี่ฮะ คู่ละเจ็ดร้อยพี่ชายตะกรุดเงินแท้หกดอกฮะเป็นรายการพิเศษครับ โรจีวรสามพุทธาคมพี่ชายนะรายการที่ อ่ายี่สิบสามยี่สิบสี่นะครับนะคู่ละเจ็ดร้อยองค์ละสี่ร้อยนะครับ ต่อมาครับรายการต่อไปพี่รายการยี่สิบห้าองค์สุดท้ายฮะยี่สิบห้าก็จะเป็นตะกรุดเงินเหมือนกันพี่หกดอกเหมือนกันเลขค้นเบอร์หมายเลขสามสิบแปดฮะแต่ที่สำคัญรายการนี้พอหลุดไปผมหาไม่เจอนะนั่นอยู่ในกล่องแต่รายการนี้ผมขอแบ่งปันขาดทุนเลยนะผมขอที่สองร้อยเขาคนรับได้ ขอคนที่รับได้พี่นะทำอ่าพอหลุดนิดนึงนะครับขออ่าสองร้อยบาทขาดทุนเลยนะครับขอคนที่รับได้ชอบสะสมบูชานะครับนะไม่ได้ชำรุดนะพี่แค่พอหลุดหน่อยเนาะ นะครับอ่าโอเคนะสำหรับ อี พี นี้ก็วันนี้ก็มีแบ่งปันประมาณนี้พี่ชายนะครับนะยี่สิบรายการลองเลือกชมดูนะพี่นะหากชอบถูกใจรายการไหนนะครับสามารถติดต่อได้ที่ ไอ ดี ไลน์ และเบอร์โทรได้เลยนะครับสำหรับนี้กราบขอบพระคุณพี่ท่านที่ติดตามด้วยแล้วกันนะครับนะขอบคุณมากครับ